ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอ้มื้อนี้ก็แดดเนาะค่ะมื้อนี้ก็พามาขอโชคขอลาภตาม เออ มานำทางมาเจอศาลค่ะท่านผู้ชมหนุ่มอามตาดีค่ะคือจังมีหยังดลจิตดลใจให้เหลียวเบิ่งเหลียวเห็นศาลค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพาไปขอโชคขอลาภเนาะค่ะ นี่ก็อยู่จังหวัดเลยอยู่เนาะค่ะเนาะ ขี่รถ แต่ว่าโค้งหม่องนี้เพิ่นเขียนว่าโค้งอันตรายค่ะท่านผู้ชม โค้งร้อยศพเนาะค่ะเนี่ยก็มีศาลอยู่ข้างบน บนตีนเขาพอดีเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่า ไปขอโชคขอลาภนำเพิ่นนี่เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกับทีมงานเนาะค่ะท่านผู้ชม เนาะค่ะ อันนี้ก็เพิ่นเป็น ข้างถนนนี่เนาะค่ะก็เป็น ป่าอ้อยเนาะค่ะกำลังปลูกอ้อย ไปเนาะค่ะ นี่ก็มานำกัน นี่เนาะค่ะ มานำกันสามช่องเนาะค่ะ เนี่ยมา รถคันนี้ล่ะค่ะสามหนึ่งสองเจ็ดค่ะ
ต๋อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมของช่องป้าต๋อยด้วยนะครับ
สวัสดีมาวินค่ะ
ครับป้าต๋อยมื้อนี้มาขอโชคลาภครับอ่าศาลปู่ตาเขาเอิ้น
มองได้นี่
ศาลโค้งร้อยศพแม่นบ่
โค้งร้อยศพแม่นเห็นเขียนอยู่หัน
เออ เออเดี๋ยวต้องไป
นุ่มอามคือตาดีแถเหลียวเห็นศาลเนาะ
เออต้องต้องต้องไปสอบถามรายละเอียดกับหนุ่มอาร์มเพราะว่าเพิ่นสิรู้จักพื้นที่หม่องนี้หลายนะครับไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อ๋อค่ะ ไปเนาะค่ะ แต่ว่าขออนุญาตใส่แว่นตาเนาะค่ะเนาะล่มเก็บตา
ครับท่านผู้ชม ศาลก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับเพราะเป็นโค้งร้อยศพที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะ ศาลก็สิอยู่ ข้างบน
ก็ทีมงานนะครับ ก็จะได้ไปขออนุญาต
นี่ค่ะ เขาเอิ่น โค้งร้อยศพเนาะค่ะ ต้องไปสอบถามหนุ่มอามเพราะว่าหนุ่มอามเพิ่นรู้จัก พื้นที่หม่องนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะหนุ่มอาม
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับหนุ่มอาม
เอา
อ่าเดินลงเดินมาเนี่ยระวังรถด้วยเด้อเพราะรถค่อนข้างจะมาแรง
ฮะ พอเป็นจังไดคือได้เหลียวเห็นศาล
โค้งข้าง
เพราะ
นี่
รถหม้อเจ๊ต่อย
สารมันเนี่ย ว่าสิมาเขาจะโดนแล้ว
เจ๊ต่อยหนุ่มอามต้องระวังรถกันด้วย
ติ
แม่ต้องระวังรถเนี่ย
อืม
ไปคือไปแล้วกัน
รถรถคือมาแห้งแท้
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นศาลเพิ่นสว่างไหนเนี่ยอาม
กันกันกัน บ่หูจักซื้อตัว มองนี่เขาเอิ้นว่าโค้งร้อยศพ
โค้งร้อยศพเนาะอามเนาะ
โค้งร้อยศพ
เขามาขอโชคขอลาภเพิ่น
โอ้ย ไปไปไป
อันตรายนะครับ
หาเพิ่นเสียโชคให้ลาภ
ไปไปค่ะท่านผู้ชม
ไปนะครับเพราะว่าอากาศร้อนต้องรีบตั้ง
อากาศร้อนมากๆเอาต่อยระวังนะ
แต่ว่าอัน
เดินเอาวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
รถ รถก็แห้งแห้งรถมาแห้งเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปเนาะค่ะ นะรถแต่ละคันมาแห้งแต่พ่อเพิ่น ตั้งฉายาว่าโค้งร้อยศพเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะทางขึ้น เดี๋ยวสิพาไปขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะเพื่อ เพิ่นสิให้สามโตตรงๆเนาะค่ะ เนาะค่ะเอา ทางขึ้น อ๋อนี่เนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชม มาหอดมาถึงแล้ว แต่ว่าเพิ่นชื่อว่าศาลปู่อิหยังก็บ่ฮู้เนาะค่ะเพิ่นบ่มีชื่อ บ่ได้เขียนชื่ออยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
ไม่มีชื่อใช่ไหมครับ
บ่ค่ะบ่เห็นชื่อ แต่ว่าสาธุเด้อปู่เอ้ยลูกหลานมาหอดมาถึง
นี่ครับ
มาขอโชคขอลาภนำปู่
ศาลเจ้าที่นะครับที่อยู่ ตรงโค้งร้อยศพนะครับท่านผู้ชม
ขอให้เขาสามโตตรงๆเนาะค่ะเนาะ ไปเนาะค่ะ
ศาลปู่ตาเจ้าที่
เดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียน กราบไหว้ขอโชคขอลาภนำเพิ่น ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆช่องนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ขอท่านผู้ชมคือ
ป้าด
นะครับท่านผู้ชม
มองนี่หอนแห้งๆนะท่านผู้ชมเด้อ
มากราบไหว้ก่อนนะครับ
ผมขออ่าบ่ได้นี่เด้อท่านผู้ชมหอนแห้งๆอีหลี
บ่ได้ถอดรองเท้าเลย
ห่อนไป
หอนแห้งอีหลีเอาวิ่งหอนแห้งอีหลี
อืม ถอดรองเท้าก็ได้นะครับ
คือว่าไงเอามือแตะไปเลยใหม่เลย
สวัสดีทุกทุกช่องเลยนะครับ
สวัสดีนะครับนะครับผม
สวัสดีครับช่องป้าต่อยด้วยนะครับผม
อ่า
เออ เอาแดดบด
เดี๋ยววันนี้
เอาอยู่ดีๆแดดบด
เอา เอาแดดบดเหรอ
เอ้า
ทวงว่าห่อนนั่นเห็นเพิ่น
ท่านผู้ชม
เพิ่นบดแดดให้ด้วยครับ
จูๆแสงแดดก็หายไปเลยท่านผู้ชม
โอ้
ซักซิดมาก
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับท่านผู้ชม
อืม
เพราะว่ามื้อนี้ช่อง YouTube สามช่องมาถ่ายทำ
เดี๋ยวเด้อ
เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับ
ผมขอบังบัง
ปู่ตาเจ้าที่นะครับที่อยู่ตรงโค้งร้อยศพนี้นะครับท่านผู้ชม
แมนบังบัง ขึ้นโค้งรอยศพปฏิ
เกิดมหัศจรรย์มากนะครับ
มองหันแดดเปรี้ยงเปรี้ยง
แดดร้อนเปรี้ยงๆอยู่นะครับท่านผู้ชม หลังจากทีมงานตั้งกล้องเสร็จที่จะมากราบไหว้บอกกล่าวบอกว่าแดดร้อน แดด แดดกระบดเนาะอ่ะ
แมน
เอาฝ้าวขอ
ต้องฟาวขอ
ปูเพิ่นบังตะเว้นให้แล้ว
เออบังตะเวนให้แล้ว
เพิ่นบางใดบ่โดนเด้ เอาต้องเฝ้า
ปูบังตะเว้นให้แล้วเนาะ
ที่จริงอะอาอาอาวินเอาเดี๋ยวสิมาขอหนีจะโดนเลยดิเพราะว่าตะเกียบมาบ้านมาบ้านปูเนาะ
เออ
ก็เลยแบบว่า ผมมีโอกาสได้มาขอมันจะเทีย
ถ้าต้นต้นนั้นอามตอนนั่งรถต้องกันเอายังว่าโอ้อามบอกเอาว่า
แม่นที่ไปข่าววิน
ชาวบ้านบอก บอกว่าถือเลขมองนี้ถือรู้
แม่น
นี่นี่ห้อยนี่ห้อยเพิ่นมาขอ
หลายงวด
แม่น
ตรงตรงโค้ง
มาท่านผู้ชม มาบอกกล่าวกับศาลปู่ตาเจ้าที่ที่จังหวัดเลยไปพร้อมๆกันนะครับผมท่านผู้ชมนะ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อเจ้าที่ศาลปู่ตาที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องน้องบามคนเดิมมาวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเส้น ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้แต่ว่าบ่ท่านหูจักสื่อปู่สื่อศาลณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ที่คนนับ นับถือมาสักการะกราบไหว้มาขอขอบนบานแล้วก็ได้นำเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆมาถวายกับปู่หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในศาลซึ่งปู่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านเพิ่นก็ได้นับถือ แล้วก็มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนล กับน้องบามป้าต๋อยก็ต้องขออนุญาตเอิ้นชื่อว่าศาลปู่ตาเจ้าที่เพราะว่าลูกหลานยังบ่ทันฮู้ชื่อ มื้อนี้ลูกหลาน ได้มาเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านที่กำลังรอคอยความหวังเพื่อมาขอโชคขอลาภไปฝากไปตอนให้ เอฟ ซี ที่กำลังตกระกำลำบากตกทุกข์ได้ยากในปัญหาหนี้สินเงินทองต่างๆนานาภายในครอบครัว ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าปู่ตาสิเมตตาให้ลูกให้หลานนำโชคลาภ ไปฝากไปตอน กับผู้ที่กำลังตกระกำลำบากหลายท่านหลายคนที่กำลังรอความหวังอยู่ในขณะนี้ ขอโปรดได้ให้ปู่ตาได้โปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภไปฝากไปตอน เอฟ ซี สุขุสุขคนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยาก เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สามโตตรงๆปังๆดังๆเลยเด้อปู่เอ้ยสาธุสาธุ
สาธุสาธุ ท่านผู้ชมครับ เอาวิน เห็นแล้ว
นี่แดดเพิ่นยังบังให้อยู่บ่ฮะ
เออแดด
อร่อย
มหัศจรรย์มากเลยอ่ะ
เออเชื่อเลย พอวิน มันเชื่อดีเลย เห็นชัดๆเลยตอนช่วงช่วงขณะที่กำลังบ่าย เอาวินเห็นข้างๆเลย ตรงตรงเลย
อยู่ปั่นใต้ปั่นล่ม
นี่ นี่
ศาลเพิ่นบอก
เดี๋ยวมาเบิ่งท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูกันนะครับท่านผู้ชม
เห็นจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอาชิวๆมาเดี๋ยวคอย
เอาโอ้ยขนลุกเลย
ใจมาขออีหลีเอาอีหลี
ขนาดแดดแดดนี่มองพี่ยางเขามาแดด
ขนลุกเลย
ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมแดดเปรี้ยงๆท่านผู้ชม
ยางเขามาไหม
ตรงตรงที่ลูกหลานเห็นเมืองหันเลย
แดดบดเลยครับท่านผู้ชมก่อนที่ฝ่าก่อนนี้มาบัง
แดดแดดเปรี้ยง
ตัวที่ตัวเลย ครั้งแรกครับผม ได้มาหมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งก็ท่านผู้ชม
หมายเลขหนึ่งนะครับ
หมายเลขหนึ่ง
ตรงกับเลขทูบหมายเลขหนึ่ง
แล้ว
อ้าว
ตรงกับเลขทูบเลย
เป๊ะ
นะครับท่านผู้ชม
หมายเลขหนึ่งครับ
เดี๋ยวมาดูเลขทูบด้วยกันนะครับ ตรงกันเลยครับท่านผู้ชม
ห้อนแห้งจนจนหัวเข้านี่เลย
นี่พื้น
แต่ว่าดีแดดบด
เป็นเป็นบังแดด
ผู้เป็นบังแดด
เป็นบังแดดให้แล้ว
จากแดดแดด
ต้องเฝ้าขอ
ซักซิดอีหลี
ครั้งที่สองนะครับ
หมายเลข
หมายเลขหนึ่งครับผม
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง
หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันนะครับท่านผู้ชม
เหมือนเดิม
หมายเลขหนึ่ง
อ่ะ
ว่าแน่ตัวที่สองอาจจะไปตรงว่าตัวที่สามอาจจะไปตรงกับเลขทูบ
แม่น
อีก
อ้าว
หมายเลขที่สาม
หมายเลขเก้าครับผม
เอ้าหมายเลขเก้าโอ้ย
อธิษฐาน
หมายเลขเก้าผม
เอา
อ้ามเอาอธิษฐานใจ
ตรงกับเลขทูป
ข้าจะให้ได้อีหลีขอให้ตรงกับเลข
ตรงกับเลขทูบ
เลขทูบเป็นเลขเก้า
เอ้า
หนึ่งไม่เก้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งยังเกาะหนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
อันนี้เก้าหนึ่งแต่ว่าเลขตัวที่สามใหม่ว่าหันเบิด
เอาท่านผู้ชม
เก้าหนึ่ง
ตัวที่สามยังไม่ว่าหันเบิด
เก้าหนึ่งศูนย์
เดี๋ยวท่านผู้ชมเราขนลงปะเห็นดีเลยเอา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 กล่องมาหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านผู้ชมเอากล่องมานี่เลย
ไปไปท่านไปท่านผู้ชม
ไปค่ะระวังรอเลขถูกเนาะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะค่ะ
ท่านผู้ชม ดูก้อนนี่ครับที่บดบัง
เอา ดี
แสงอาทิตย์
เดี๋ยวนะคะ
ครับท่านผู้ชมจาก
เนี่ย นุ่มอามเห็นเนาะค่ะท่านผู้ชม เนี่ย
มามหัศจรรย์มากเลยครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะสามโตวตรงๆเลยค่ะ
เครียดจาก
เจ็ดสองแปด
เปี้ยงอ่อนๆเลย
จู่
ค่ะเจ็ดสองแปดค่ะท่านผู้ชม
มาเห็นเห็นเลย
เจ็ดสองแปดหรือหนึ่งสองแปด
นี่อาที่ผมเห็นมึงนี่แม่นแม่นแม่นเออเออแม่นอานี่
ตรงไหนอ่ะ
นี่อาเห็นจะชัดเลยท่านผู้ชมไอ้อาตัวเห็นปะ
เห็นเนี่ย
เนี่ย เอาเห็นนี่ดิท่านผู้ชมนี่ครับผม
เจ็ดสองแปด
แม่นบ่ตัวไหน
เจ็ดสองศูนย์หรือเจ็ดสองแปดอา
เจ็ดสอง
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์หรือเจ็ดสองแปดท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับนี่ครับเห็นจริงๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับผมจู่ๆให้เห็นแบบนี้เลยครับผม
นี่เนาะค่ะ
โอ้ขนลุกเลยท่านผู้ชมเอ้ย
เจ็ดสองศูนย์หรือเจ็ด
ปูปันหายแล้วท่านผู้ชมปูปันหายแล้วงวดนี้ท่านผู้ชมงวดนี้ครับผม
ครับโอ้นี่เจ็ดสองศูนย์ก็ได้เจ็ดสองแปดก็ได้ได้อ่าน
แมน
อืม
ตาม
แต่ว่าเจ็ดสองศูนย์นี่ชัดมาก แต่ว่ามันมีศูนย์ตัวหนึ่งทั้งทั้งขอดมาใส่
แมนก็จะมัน
เลขศูนย์แมนเอาตามนั้นนะครับ ก็เป็นความใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขทูบนะครับ
เดี๋ยวไปดูเลขทูบเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไป
เลขทูบเอ้า
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆท่านผู้ชมนะถ้าได้โชคได้ลาภจากผู้ท่านผู้ชมเอ้ย
เอ้ย
ปูเด้อเออให้
เอา
เอฟ ซี ให้โชคให้ลาภนะปู
เลขธูปใกล้สิไหม้เบิดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ ลูกหลานก็เดินทางมาไกลตั้งแต่
เก้าหนึ่งเป็นเก้าหนึ่งเก้าว่ายี่ต่อย
อ่าตั้งแต่ไอ
เออว่าเป็นเก้าหนึ่งเก้าเอา
เดินมาทางมาจากร้อยเอ็ดแม่ปู
เก้าหนึ่งเก้านะครับท่านผู้ชม
อืม
เอาเก้าหนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชม
เลขธูป
เบิ้ง
เลข
เลขธูป
บ่นะ
เซียมซีหนึ่งหนึ่งเก้าเลขธูปเก้าหนึ่งเก้า
ตัวใดก่อน เอาถูกก็หันถูกถูกมาดูว่าหัน
เก้าหนึ่งเก้า
โอ้
เอาตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่าน
นี่ไหม
ค่ะ
ผู้ชม
ชัดเลยท่านผู้ชม
อ่ะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตรง
เห็นจะๆเลยครับผม
ตรงนะครับ ตรงกับเลขธูปอ่าอยู่
ตรงขนลุกเลยท่านผู้ชม จู่ๆท่านผู้ชมนี่แสงอาทิตย์คือ
อยู่ตรงไหนหัวว่าป้าต้อย
คือจากที่แดดเปรี้ยงๆนะ
งอนพญานาค
กลายเป็นร่มไปหมดเลย
ตรงกับเลขธูปหงอนพญานาคเลยนะครับท่านผู้ชม
เห็นว่า
เลขธูปเลขเซียมซี่ก็ตรงกันนะ
อืม ท่านผู้ชม
เนาะค่ะ
ได้มา
ท่านผู้ชมนะครับ
เก้าหนึ่งเก้าครับผม
ศาลเจ้า ปู่ตานะครับ
นะครับเก้าหนึ่งเก้าครับผมขอให้
ศาลปู่ตาเจ้าที่นะครับ
กับศาลปู่ตาเจ้าทีเนาะค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ เฮงๆรวยๆครับโปรดใช้
ได้นะครับ
วิจารณญาณ
นี่เนาะค่ะ อันนี้คือสิเป็นศาลเก่าเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาเฮ้ย
เอ้า
เอา
นี่นะ
อยู่ดีๆน้ำล่ม
จู่ๆน้ำลมท่านผู้ชม
น้ำล่ม
อำกำลังอำกำลังเบิ่งเบิ่งเลขธูปไหม
เพิ่นเห็นพื้นปูนบางนี้ฮ้อนบ่เพิ่นเลยเทน้ำ
บ่ไปอีดีได้อายดีเด้
อืม
บ่บ่คล้ายๆเขาว่าเพิ่นเพิ่นจะเอาน้ำมาราดให้
ผมอำกำลังเบิ่งจับกล่องสิไหมกำลังจับ
เออ
อืมอามกำลังเบิ่งเลขธูป
เบิ่งสิไหม กำลังเบิ่งเลขธูปเลย
เออ
ขวดน้ำล่มเลยค่ะท่านผู้ชม
น้ำลมเอง
น้ำล่มเอง
เพิ่นเห็นพื้นปูน
น่ะ
ฮ้อนเพราะว่าเพิ่นเห็นทีมงานมามาถ่ายถ้ำฮ้อน
เอา พอเฮาทายอิหยังแล้วนี่
อืม ตรงๆเด้อปู
โอ้ยขนลุก
นี่นะครับ
เด้อหวดหวดนี่เด้อปูเด้อเอาปังๆเลยตรงนี้ปูเด้อสาธุ
เลยค่ะท่านผู้ชม สาธุปู่เอ้ยตรงตรงๆ
อืม
งวดนี้เด้องวดของวันที่สิบหก
ดีที่อ่ะ
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ เอาตรงตรงปังปังๆให้เพิ่นเด้อให้
คนลุกนะ
เอฟ ซี ได้
คนลุกเลยอ่ะ
เอาเอามาเห็นบางนี้อีกอัน
มีโศกมีลาภเนาะค่ะเนาะกับ
คล้ายๆครับ
ศาล
อามเห็นยังไงเลย
เมียน
ปู่เจ้าทีเนาะค่ะ
ว่าอีหยังอะเจ็ด เจ็ดสองศูนย์บ่นี่เอามาเห็นอยู่นี่เป็น
อืม
เป็นเจ็ดสามหรือสามเจ็ดนี่ละอามคือ
อันนี้เนาะค่ะ
เจ็ดสองอะไรบางนี้ อ่ะตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับท่านผู้ชม ก็สิได้กราบล่าปู่ตาเจ้าที่ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
เอาเนาะค่ะ
โอ้ยเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีครับท่านผู้ชมเอ้ยแดดเปรี้ยงๆร้อนๆแห้งๆ
จากแดดเปรี้ยงๆ
ที่นี่ นี่เอ่อเพิ่น
เพิ่นมาบังแดดให้เนาะค่ะ
บ้านเพิ่น มาบังตะเวนให้ แล้วก็บ่แดดเลยครับท่านผู้ชมตอนท้ายค่ำ
เอาเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆ
พร้อมฝนก็บ่สะดุด
กันสุผู้สุคน
แล้วก็
บ่แม่นตอนตอนจับแม่อ่ะ
ฮ้อนนำ
จังสี่แม่
เออ
ล่นไปเลยแม่
นะครับท่านผู้ชม
อืมแปลกเลย
เอาแปลกศักดิ์สิทธิ์บ่
ก็
อืม
แดดแดดจากการจากที่ว่าแดดแดด
ห่ม
กลายเป็น
กลายเป็นห่ม
โฮม
เอานะเนาะกราบลาเลยเนาะ
อ่ะ
กลับได้เลยอ่ะ
เอาตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิได้กราบลาปู่ตาเจ้าทีเนาะค่ะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้าน โชคดีปังๆกันสุผู้สุคน นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะค่ะเนาะ
งวดวันที่สิบหกพ
สำหรับคลิปนี้ก็ สิได้กราบลา เอฟ ซี ทางบ้านกราบลาปู่เพิ่นเนาะค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเซ้นส์มาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิม นะคะขอให้ ท่านผู้ชม โชคดีเฮงๆรวยๆกันสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ กราบลาขอและขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ